สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ สาม จังหวัดขอนแก่น ได้จัดทำโครงการวิจัยการทดสอบและพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตพืชในระบบโรงเรือน พื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน โดยได้ตั้งโจทย์ในการวิจัยไว้ว่า ต้องเป็นพืชผักที่มีมูลค่า ตลาดมีความต้องการสูง และเป็นพืชผักชนิดที่เกษตรกรในพื้นที่ปลูกอยู่แล้ว มีศัตรูพืชเข้าทำลายค่อนข้างมาก ผลการวิจัยและทดสอบในครั้งนี้ทำให้ได้ต้นแบบโรงเรือนการผลิตพืชผักที่เหมาะสมกับพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน อัตราการให้ปุ๋ยทางระบบน้ำที่เหมาะสมต่อการผลิตผัก เก้า ชนิดในระบบโรงเรือน ระบบการผลิตพืชต้นแบบทั้ง เก้า ชนิดให้ได้ผลผลิตสูง คุณภาพดี และปลอดภัยจากสารพิษตกค้าง รวมทั้งยังสามารถแก้ปัญหาการระบาดของศัตรูพืชที่สำคัญสำหรับการผลิตพืชผักในโรงเรือนของกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นได้
จริงๆแล้วอ่ะตอนนี้ที่เรามาสนใจเรื่องนี้เนื่องจากว่าในบางฤดูกาลอย่างเช่นฤดูฝนเนี่ยเราไม่สามารถปลูกพืชผักบางชนิดได้เพราะว่าจะเป็นมีปัญหาเรื่องโรคเน่าเรื่องแมลงศัตรูหรือตอนนี้ที่อากาศแปรปรวนมากบางทีก็จะมีเรื่องของศัตรูพืชเข้าทำลายเยอะเราก็เลยมาสนใจเรื่องการปลูกผักถ้ามีโรงเรือนเกษตรกรน่าจะสามารถผลิตได้ทั้งปีแต่ก็เลยเลือกเอาพืชผักที่มีมูลค่าหรือว่าตลาดมีความต้องการหรือเป็นพืชผักที่ถ้าปลูกข้างนอกแล้วมีการมีศัตรูพืชเข้าทำลายเยอะทำให้เกษตรกรต้องใช้สารเคมีปริมาณมากเราก็เลยเลือกชนิดเหล่านี้แล้วก็ดูว่าเป็นพืชผักที่เกษตรกรในพื้นที่ปลูกอยู่แล้วหรือมีความต้องการของตลาดในห้างสรรพสินค้าหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเลือกศึกษาพวกนี้ค่ะเราก็คาดหวังว่าเทคโนโลยีที่ได้จากผลการวิจัยครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ให้เกษตรกรได้นำไปใช้คือทำให้ได้คือถ้ามีโรงเรือนแต่ว่าเทคโนโลยีข้างในเกษตรกรยังไม่ทราบถ้าเขาเอาอันนี้ไปใช้ก็น่าจะทำให้เขาได้ผลผลิตสูงและเป็นผลผลิตที่ปลอดภัยมีคุณภาพก็จะได้มีความคุ้มทุนในระยะเวลาที่ที่เร็วขึ้นหรือมีรายได้ที่ดีขึ้นนะคะ
การผลิตคะน้าฮ่องกงในโรงเรือนขนาด หกคูณยี่สิบสี่ เมตร จำนวน สี่ ครั้งต่อปี จะมีรายได้สุทธิประมาณ แปดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อโรงเรือน ส่วนการผลิตแตงกวาญี่ปุ่นในโรงเรือนขนาด หกคูณยี่สิบสี่ เมตร รูปแบบ สอง ชั้น มีรายได้รวม หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยหกสิบหก บาทต่อรอบการผลิต หากเกษตรกรนำเทคโนโลยีที่ได้จากการวิจัยอย่างครบถ้วนนี้ไปปรับใช้ในโรงเรือน นอกจากจะทำให้ได้ผลผลิตสูง มีคุณภาพได้มาตรฐานความปลอดภัยแล้ว ยังมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น และถึงจุดคุ้มทุนภายในระยะเวลาที่รวดเร็วขึ้น เพราะสามารถผลิตได้ตลอดปีโดยในขณะนี้ สวพสาม ได้จัดฝึกอบรมหลักสูตรการผลิตพืชปลอดภัยในระบบโรงเรือน เพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น กาฬสินธุ์ และอุดรธานี ได้เรียนรู้และนำไปปรับใช้ภายในโรงเรือนของตนเอง เกษตรกรที่สนใจเทคโนโลยีการผลิตพืชปลอดภัยในระบบโรงเรือน สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ ที่สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ สาม จังหวัดขอนแก่น